สวยแพงมากส่องราคา costume สี่สาว Blackpink ล่าสุดจาก Dear Earth ซึ่งในรายการ Dear Earth ไอดอลหญิงทั้ง 4 คน ต่างก็สวมชุดดีไซน์หรูจากแบรนด์แฟชั่นระดับ high-end ที่พวกเธอเป็นตัวแทนในฐานะ brand ambassador ระดับโลก และในฐานะที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ป Gen 3 หลังจากผ่านไป 5 ปี Blackpink ไม่เพียงมีชื่อเสียงในเกาหลีเท่านั้น แต่ก็ยังมีชื่อเสียงและอิทธิพลไปทั่วโลก และวง Blackpink ยังได้รับเกียรติให้เข้าร่วมงานอีเวนต์ระดับโลกที่ยิ่งใหญ่หลายงาน และล่าสุดสี่สาว Blackpink ส่งข้อความและแสดงเพลง Stay ในรายการต้นฉบับจาก YouTube ชื่อ Dear Earth นอกจากทำนองเพลง Stay และข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจแล้ว เสื้อผ้าที่เก๋ไก๋และสง่างามของสี่สาว Blackpink ยังคงสร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตอีกด้วยค่ะ และเจนนี่ก็ได้รับขนานนามว่าเป็นมนุษย์ชาแนลอย่างต่อเนื่อง เพื่อพิสูจน์ว่าเธอคือผู้ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการออกแบบของแบรนด์หรูชั้นนำ โดยเจนนี่ได้สวมชุดสีดำเข้ากับแจ็คเก็ตผ้าทวิตในเฉดสีชมพูคอรัลแบบผู้หญิง ซึ่งราคาชุดนี้ของเจนนี่อยู่ที่ประมาณ 5,650 US ดอลลาร์ค่ะ และเจนนี่ยังทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมของเธอดูสง่างามยิ่งขึ้น ด้วยการสวมรองเท้าส้นสูงของ Mary Jane พร้อมกับเครื่องประดับอย่างสร้อยข้อมือและต่างหู ซึ่งมูลค่ารวมชุดของเจนนี่ใน Dear Earth อยู่ที่ประมาณ 11,823 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวประมาณ 400,000 บาทค่ะ แล้วก็มาดูรายละเอียดชุดของน้องลิซ่ากันบ้างค่ะ ด้วยสัดส่วนร่างกายที่เหนือจริง ด้วยขาเรียวยาวและเอวเล็กคอด ก็ทำให้น้องลิซ่าดูดีในทุกชุด ซึ่งแฟนๆ ได้เรียกเธอว่าแม่สาวตุ๊กตาไทย และได้ลุคที่เธอปรากฏใน Dear Earth เป็นผู้หญิงมากสไตล์กว่าปกติของเธอ ไอเทมที่เธอสวมใส่สามารถเน้นย้ำถึงรูปลักษณ์อันสมบูรณ์แบบของเธอ ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้สวมเสื้อผ้าของเซลีนอีกครั้ง ซึ่งแจ็คเก็ตตัวนอกของน้องลิซ่ามีราคาอยู่ที่ 4,186 ดอลลาร์ และเสื้อที่มีหูกระต่ายด้านในมีราคาอยู่ที่ 1,984 ดอลลาร์ค่ะ และนอกจากนี้ไอดอลสาวยังเลือกมินิเดรสจากโคลฟและรองเท้าส้นสูงแบรนด์จิมมี่ชูค่ะ แล้วมาถึงตาของพี่จีซูคนสวยกันบ้างค่ะ ซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามกับความสามารถของพี่จีซู เมื่อเธอได้เป็น brand ambassador ของ Dior และไอดอลสาวคนนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับตำแหน่งนี้ และเธอยังคงสวมใส่ดีไซน์จากแบรนด์แฟชั่นชื่อดังนี้ในงานระดับนานาชาติด้วยค่ะ ซึ่งเสื้อเชิ้ตลวดลายวิจิตรงดงามนี้มีราคาอยู่ที่ 2,050 ดอลลาร์ ผสมกับกางเกงขาสั้นราคา 1,500 ดอลลาร์ ซึ่งก็สร้างลุคที่สง่างามและเป็นผู้หญิงสำหรับจีซู
นอกจากนี้สมาชิกคนโตของ Blackpink ยังสวมรองเท้าจาก Versace
ซึ่งมีมูลค่า 1,295 ดอลลาร์ด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงรายละเอียดของสาวโรเซ่กันบ้างค่ะ ซึ่งการเป็นส่วนหนึ่งของเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังและสวยงาม โรเซ่ไม่เคยเป็นผู้แพ้ ในแง่ของรูปลักษณ์ของเธอ เด็กสาวจากออสเตรเลียเอาใจแฟนๆ ด้วยรัศมีแห่งราชวงศ์อีกครั้งใน Dear Earth ซึ่งโรเซ่ก็เลือกชุดที่ค่อนข้างเรียบง่ายด้วยเสื้อเชิ้ตลายจุด แต่งด้วยขอบเสื้อระบายตรงปกคอและริบบิ้นสีดำ จับคู่กางเกงขาสั้นสีดำคลาสสิก และการออกแบบทั้งสองนี้มาจากแซงเลอรอง และมีราคาประมาณ 2,500 เหรียญ อย่างไรก็ตามค่ะ ความสนใจของแฟนๆ มุ่งเน้นไปที่เครื่องประดับจาก Tiffany & Co ซึ่งมีมูลค่า 7,900 ดอลลาร์ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดลุคของสี่สาว Blackpink ที่เรานำมาฝาก FC ทุกคนกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ